เบิดคักแล้ว
บ่ บ่จุบซ้ำบ่จัก
ก็สิบห้าพันเนาะก็
อืม
บ่ได้
อืม
คือสิได้แต่สองหัว เพราะว่า
อืม อืม
บ่สิบสองพันหนึ่งแม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ่อ
สวัสดีสวัสดีไปใช้ไปเนี่ย
เข้าตลาด
ตลาด
แมน
ตลาดอย่างนอกเนี่ย
ตลาดเอ่อเพิ่นเอิ้นหลักสามสิบห้า
เออไปเนาะ
แต่ว่าบ่ใส่บ่ฮู้เนาะว่าอยู่วันนี้หรือว่า เมืองนี้เพิ่นเอิ้นตลาดหยังเนาะแต่ว่าอยู่บ้านบ่ใส่เพิ่นเอิ้นตลาดหลักสามสิบห้าพ่อแม่พี่น้อง
<coughs> เฮ็ดหยังไปซื้อกินแรงวะ
มื้อนี้เนาะเมียกำชับมาว่าให้ซื้อแครอทให้ได้ ซื้อแครอทมื้อให้ลูกเนาะ
เออ ไปลูกละโอเคไปไปหน่อยวะ
โดยแม่นละ โดยเดี๋ยวว่าใส่พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ
โอเค
ตลาดเพิ่นน่ะสิใหญ่สิน้อยหรือว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าตลาดเอ่อเมืองเนาะอุทุมพรของเราน่ะถือว่าใหญ่อยู่
อ่า เออ ก็ใหญ่ใหญ่เติบอยู่แล้วพี่น้องนะ ก็ ชื่อแต่แครอทอย่างเดียววะ
เอ่อ
ฮะ
อยากซื้อหลายอย่างอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้ ทานไก่สอนก็บ่อยู่นำเนาะเพราะว่าขนาดอันว่า อย่างเพิ่นเอิ้นนะสามนางเนาะสามเผ่าก็หายาก
อืม
สามนางสามเผ่ายังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเลย
พ่อไงก็
ก็ทานไก่สอนก็เหลืออยู่ สองใบเนาะ
จุบไป <laughs> จุบจุบอยู่ว่าเราเราตลาดเนี่ยจุบอยู่ว่า
ก็ คิดว่าสิได้อยู่นะ
อืม
คิดว่าสิได้อยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิมีซื้อหรือบ่เนาะแครอท
อืม
อ่าตอนนี้มันก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบางเทื่อเนาะเพิ่นอาจสิปิด
อืม
ห้างก็ได้ก็มี
ทรงทรงสิบ่มีเนาะว่าซั่นเนาะ
คืออยู่บ่แอ
บ่ทรงบ่ทรงสิมีไว้น้องมันเป็น เพราะว่าเขาสิปิดห้างมันแล้วเนาะ
เพิ่นปิดไปแล้ว เพิ่นปิดห้างหลายแล้ว
อืม
คนบ้านเดียวกันพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะ
วาวก้า ให้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะ
ครับ เออ อ๋อปลาลายแท้เลย ปลาดุกไว้น้องอะนะปลาดุกพันธุ์
มาแต่แกงกรอบแล้ว
แก่นปลานิ่นเนาะนี่นะปลานิ่นลายดิ เฮ็ดจั่งใดเราบ่ได้อันแครอท
บ่มีก็ บ่ได้บ่มีเนาะบ่มีก็บ่ได้
บ่ได้เด้
อยากได้ยัง อยากได้แครอท
อืม มีแต่ปูแต่ปลา ผักหอมก็หลายหลายเฮ็ดจั่งใดจะเอาหยังมาปั่นเมียกินบัดนี้
ก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้เนาะ
เมื่อก็ถึกได้คือเก่า
<laughs> ตาสงสารแท้นี่
ก็สิว่า <coughs> บอกให้ซื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะก็บ่ได้มื้อนี้ก็บ่ได้คือเก่าเมื่อก็
อืม
ก็สิเฮ็ดทำท่าแบบหาสำลีอุดหูเนาะก็ย่างดิ้นแถวนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยแต่มันบ่มีเนาะเพราะว่าร้านเพิ่นก็ปิดไปแล้ว
อืม เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นขิงบ่ได้บ่
ยอมยอมขิง
บ่
ให้ลูกกินบ่ได้หรอก
เออ
เพราะว่าซื้อ
เพราะว่ามันตลาดตลาดบ่ใหญ่คือเซโนเนาะ
โดยแม่นแล้วเพราะว่า
อืม มื้อนี้ให้เห็นให้เห็นแต่บ่ใส่มื้อนี้น่ะสาวบ่คำอยู่
มันเป็น ที่นี่มีบ่เฮาคือเบิ่งแน่เนาะ
ไส
มีแครอทเนาะโอ้ร้านขายหมากไม้อยู่ข้างนอกแม่พี่น้อง
อืม ไปไปไปนี่ก็ได้เดี๋ยวนะสงสงสัยในบ่ใส่จะมาเฮ็ดอันข้าวผัดให้ลูกกินบ่แม่นบ่
ก็บ่ใส่บ่ฮู้เนาะเพราะว่าใส่ก็บ่ได้เฮ็ดนะ
บ่
<laughs> คันว่าใส่เฮ็ดก็คือสิลูกลูกก็คือสิบ่กินเนาะจักรสชาติสิเป็นแนวใด
<laughs> น่าน่าจะมีอยู่จัง
อืมมีแครอทบ่เนาะ
พูด
แครอทมีบ่ยาย เรียกมาซื้อบ่
อืมโอ้ยมีอยู่มีอยู่
ตัวไหนเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ยังประมาณโลนึง
เด้อยู่พี่เด้
แครอท
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นขายไปได้ไหน
คือว่าเมียสั่งมาเนาะถ้าเป็นแบบนี้บ่ให้เอาเพิ่นว่านี่
อ้าวคือว่าซั่น
บ่ฮู้คือกัน
เออเอาไปปลูก
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นมีหนวดเนาะบ่ให้เอาว่ะบ่ใส่ก็ดึงออกเนาะก็บ่มีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยเลยเนาะ
<laughs> บ่มีแล้ว
เออมันมันมันเป็นมันเป็นจั่งใดน่ะ
ก็บ่ฮู้น่าจะเป็นเส้นมั้งแบบว่ามันแก่นะอันบ่ใส่ก็บ่ฮู้เนาะเท่าไหร่เนาะแม่ค้าสิบห้าพันสามหัวนี่เบิ่งก่อนเพราะว่าถ่านไก่ชอนก็มีอยู่สองใบพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ <laughs> ใบใหญ่อยู่ใครจะได้เด้ใช้ๆๆเบิ่งเนาะ
นี่ใบหนึ่งนี่ก็สามนางสามเผ่าเนาะก็สองใบก็เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเบิดคักแล้ว
เออ บ่ บ่จุบซ้ำบ่จัก
ก็สิบห้าพันเนาะก็
อืม
บ่ได้คือสิได้แต่สองหัวเพราะว่า
อืม
สิบสามกัน
อืม
บ่สิบสองพันหนึ่งแม่
บ่เดี๋ยวค่อยตื้มเดี๋ยวค่อยตื้มเดี๋ยวบ่แอเดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่
โอ้ยบ่แอคือใจดีแท้
แอซอย เดี๋ยวบ่แอซอย
ก็
ใจดีแหละล่ะเราถ่ายลงเพจแล้วก็ใจดี ฮอดแล้วสิแท
บ่ตั้ง โอ้ยขอบใจขอบใจบ่าวแออะ นี่ทอนเนาะทอนบ่าวแอนี่ฮะ แต่ว่ายังสิได้ทอนอีกอยู่ไหมพี่น้อง
ให้
จะเอาเราลงใน ยูทูบนะมัน
<coughs> ให้
ข้ามมันบ่ได้ซื้อเลย
เนาะ
เอาไม่ยาลงนั่นนั่นลงกล้อง
อืม
เราลบ
ฟรี
เราลบเลย
ฟรีเลยเหรอ
เราลบเลยนี่
คือเก่าแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะบ่ใส่ก็เอารถมาเองอยู่ก็จริงอยู่ แต่ละมื้อเนาะก็มากับบ่าวเอเพิ่นกับอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้มาขี่รถมาเอง ทุกมื้อน่ะต้องมานำบ่าวเอแล้วก็รถก็ต้องเป็นรถของเราเนาะแล้วก็
อ่าโอเค
น้ำมันก็บ่าวเอตื้มอีก แล้วก็ <laughs> เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็บ่าวเอเป็นคนจ่ายอีกเนาะแม่พี่น้องบัดมามื้อนี้อ่ะ ก็คือว่าไหนเนาะทานไก่สอนบ่อยู่นำมื้อนี้เพราะว่าได้ออก หลายอย่างแล้วมื้อนี้ เพิ่นยังบ่าวเอเพิ่นออกให้อีกอยู่พ่อแม่พี่น้องของแน่
แค่ละได้แค่ละสามหัวเด้
ก็ ขอบคุญขอบคุณเนาะทั้งบ่าวเอเพิ่นไอ้ใหญ่ใจดีของเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
โอเคโอเคโอเคมื้อนี้
ไว้พบไว้พ้อกันมื้อหน้าเนาะ
โอเค
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี กลับไปก็ได้ชื่อไอ้ เห็ดปวกน้ำเนาะหอยน้องเนาะเห็ดปวกมากิน นะ เฮ้ยบ่ได้ซื้อเนาะไอ้ทั้งไอ้เบ้า
เออพ่อของน้องนาวินเนาะ
อ่าเอาให้นะ
แต่ถามว่าพ่อของนาวินนี่ชื่อหยังบ่ใช่นี่ยอมลืม
ชื่อไอ้ แม่ชื่อป่าเนาะ อ๋อปิ่งไก่ใหญ่แท้น่ะ
ไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่ใหญ่เด้อ
มา ปิ่งไก่ใหญ่แท้อันนี้
ปิ้งไก่ใหญ่สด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 
ฮะ
เจ้าสีดังกับบัดนี้ไหนแม่เอ้ยไก่ใหญ่สดสดเด้อยังฮ้อนๆนี่เอา
อืม ก็โอเคเนาะพี่น้องนะก็มีแบบมีปิ้งไก่อย่างมาเนาะแถวนี้เนาะ ตลาดหลักสามสิบห้าพี่น้องไอ้บ่อยก็สิได้ขอโตว ลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะทาง สาวสาวบัวคำมาจากไปทางไหน
ครับหลงป่าหลงทาง
หลงทางเนาะ <laughs> อ่าโอเคไว้น้องเนาะไว้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ขอกราบสบายดีหรือว่า เอฟ ซี วัตถุกุสุคนที่เข้ามาชมคลิปเอาไว้ก็ขอกราบสบายดี